มาตรฐานของสมาคมวิศวกรรมนอกจากนี้เรา พัฒนา โอเคผมเอาแบบนั้น
สวัสดีครับวันนี้น้ำเหนือนะคะจะพาไปดูนะครับการฝึกอบรมใช้แอปพลิเคชัน REPXPERT นะครับเป็นแอปพลิเคชันนะคะตรวจสอบอะไหล่รถยนต์ต่างๆนะครับเดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูและพาไปสัมภาษณ์พี่พนักงานกันเลยครับ ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาสอบถามนะครับพี่คิมนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านแอปพลิเคชันนะครับว่าแอปพลิเคชันนี้นะครับใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวขอสอบถามเลยนะครับพี่คิม
ครับผมก็คือแอปตัวเนี้ย เราทำมาเพื่อให้ข้อมูลช่างสามารถ search หาอะไหล่ได้ง่ายขึ้น นี่ค้นหาผลิตภัณฑ์ ตัวเนี้ยเราสามารถเอาเลขอะไหล่ที่เรามีเนี่ย search เข้าไปได้ แล้วก็มันจะโชว์ขึ้นว่าอะไหล่ตัวเนี้ยบริษัทไหนผลิตบ้าง คลังข้อมูลตัวนี้เราก็จะโชว์วิดีโอทุกวิดีโอที่เราทำขึ้นมาเช่นวิดีโอสอนถอดประกอบสอนเช็คพวกเอ่อ อะไหล่เกียร์ออโต้อะไหล่รถไฟฟ้าอะไรประมาณนั้นนะครับ
นี่ก็คือเป็นตัวอย่างแอปพลิเคชันคร่าวๆนะครับขอบคุณครับพี่คิม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นะครับบรรยากาศกันนะครับ หลังฝึกอบรมเสร็จนะครับ แต่ละคนนะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ พี่กันครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยครับ หลังจากที่อบรมแล้วได้ความรู้อะไรมาบ้างครับ
โอ้ได้เยอะครับ ก็ในเรื่องของการดูแลรถนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการรับประกันต่างๆนะครับของตัว Certify แล้วก็ได้ใบ Certify มาด้วย
ว้าวดีได้ใบการันตีมาด้วยเลยนะครับเนี่ย
อ่าครับก็ว่าผ่านการอบรมมาแล้วนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นคอร์สที่ดีครับ แล้วก็ขอบคุณวันดูคาด้วยที่ที่มามาอบรมอ่าฝ่ายช่างแล้วก็ฝ่ายจัดซื้อของ CarX นะครับ ให้เห็นถึงรายละเอียดต่างๆ ก็ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยครับครับครับ
ขอบคุณนะครับพี่การครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์อีกท่านหนึ่งครับ
ครับโอเค
คนนี้นะครับ เป็น influ ดังของ CarX เลยนะครับ
ต้องโดยสาร
<laughs> คุณอารักสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ หลังจากที่ได้อบรมแล้วนี่เป็นยังไงบ้างครับคุณอา
จะบอกว่าจากที่มีความรู้อยู่แล้วนะคะ ก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับความรู้ในเรื่องของชิ้นส่วนต่างๆ part อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นบริษัทชั้นนำนะคะ ต้องบอกว่าในโลกใบนี้เลยอุ้ยดูดีไหม
ว้าว
ดูดีไหม
เนี่ย
ซึ่งทาง Schaeffler นะคะเขาก็มีแอปในการแบบเช็คอะไรด้วยอืม
ก็คือสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ใช่สำหรับใครที่ต้องการแบบจะเปลี่ยนอะไหล่ซึ่ง part อะไหล่เขามีเยอะมาก มีทั้งแบบหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อ ซึ่งการอบรมรอบนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าแบบเข้มข้นทำให้พนักงานทุกท่านของ CarX เนี่ยได้แบบเพิ่มพูนความรู้เกี่ยวกับเรื่อง part อะไหล่ต่างๆค่ะน้องต้า
เดี๋ยวฝากช่องช่องทางติดต่อหน่อยครับคุณอารัน
ค่ะก็สามารถเข้าไปดูช่องคุณนายรัตดันทุกเคสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok YouTube Facebook นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอ๋อนี่เป็นนักข่าวเหรอเนี่ยแค่นี้เอง
<laughs>